ดีไหม Podcast.
สวัสดีครับ นี่คือรายการดีไหมไทยแลนด์ กับผมวิทูลตั้งธนพงศ์ครับ วันนี้ผมอยากจะชวนสังเกตหน่อย สังเกตนิสัยคนไทยแบบหนึ่งครับ คนไทยชอบเหมามาก เหมานี่ไม่ใช่ว่าเหมาซื้อของเหมาของเหมาอะไรนะครับ มันเป็นอาการ มันเป็นอาการเหมารวมครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอะ มีเด็กนักเรียนโรงเรียนหนึ่ง อาจจะคนสองคนหรือสามคน ผมให้ห้าคนเลยอะ ไปทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นขโมยของ หรือว่าจะไปอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีเนี่ย ปรากฏว่ากลายเป็นว่าพอถูกจับได้ปุ๊บ กลายเป็นว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่มีเด็กขโมยของทั้งโรงเรียนเลย คือกลายเป็นชื่อเสียงไม่ดี กลายเป็นโรงเรียนที่ไม่ดี ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย เอาคิดได้ง่ายนะครับ ผมว่าเด็กทั้งโรงเรียนอ่ะ อาจจะมีเป็นพันคนอ่ะ แต่มันมีเด็กแค่ประมาณสามคนห้าคนเนี่ยที่ทำผิดเนี่ย กลายเป็นเด็กทั้งโรงเรียนเนี่ย แย่หมดเลย รู้สึกเสียชื่อเสียงอะไรเงี้ย ผมว่ามันประหลาดมากวิธีคิดแบบเนี้ย เอาเข้าจริงเรื่องเนี้ยผม ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องเด็กนักเรียนนะครับ ถ้าเรายังจำกันได้มันมีสสของพรรคพรรคหนึ่งนะครับ เอ่อ มีเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดทางเพศ สสสี่คนเนี่ยทำให้พรรคทั้งพรรคเนี่ยกลายเป็นพรรคที่หื่นกาม คน คนไทยก็จะพรรคนี้หื่นกามหมดเลย สสทุกคนหื่นกามเลย เฮ้ยผมมัน มันใช่เหรอ ทั้งพรรคมันอาจจะมีคนเป็นร้อยอ่ะ นึกออกไหมฮะ ประเด็นคือไม่ว่าจะเป็นความผิดแบบไหนก็ตาม ทั้งเด็กนักเรียน ทั้ง ทั้ง ทั้งสส ทั้งสมาชิกพรรคเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าพรรคคิดอย่างนั้น หรือโรงเรียนคิดอย่างนั้นนะครับ เวลาเราดูเนี่ย เราไม่ได้ดูที่ว่าเด็กนักเรียนทำหรือสสทำ เราต้องดูว่าพรรคหรือโรงเรียนนั้นน่ะ เอ่อ แสดงปฏิกิริยาต่อสิ่งนั้นยังไง แก้ไขมันยังไง ตรงนี้มันเป็นทัศนคติของพรรค ทัศนคติของโรงเรียน สมมติว่า อ่ะ ถ้าเด็กโรงเรียนมันไปขโมยของ ผอ.บอก เออ ดีแล้วนี่ อย่างเงี้ย อ่ะ อย่างเงี้ยด่าได้ครับ ใช่ไหม เพื่อนๆในโรงเรียนบอก เอ้า ก็ขโมยก็ดีแล้วนี่ อะไรเงี้ย แต่เนี้ยด่าได้ หรือว่าสสไป ไปล่วงละเมิดทางเพศกับคนอื่นแล้ว ผู้บริหารพรรคบอกว่า ก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่ ก็ทำได้ อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยก็อนุมานได้ไง แต่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย มันก็ไม่มีอาการแบบนี้อะ ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมมันถึงมีอาการลักษณะที่แบบว่าหนึ่งอ่ะ เวลามีข่าวเรื่องพวกเนี้ย หนึ่ง ไม่ ไม่พูดชื่อโรงเรียน ไม่พูดชื่อบริษัท สังคมไทยมันเป็นลักษณะแบบนี้ว่าพอไปพูดชื่อปุ๊บพอมีเรื่องนี้มันเสียหาย ผมว่าไอ้ความเสียหายมันเกิดขึ้นตอนที่เราไม่พูดมากกว่า เพราะว่าเวลาเราพูดไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้บริหารต้องออกมาคือออกมายอมรับผิดว่าอ่ะเนี่ยเขาทำผิดและจะแก้ไขอย่างไร สิ่งที่เราควรจะต้องตระหนักก็คือว่าเขาแก้ไขอย่างไรกับเรื่องนี้ ไอ้การทำผิดไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ ที่มันจะเป็นเรื่องใหญ่คือเมื่อเขาทำผิดแล้วไม่แก้ไขเนี่ยเรื่องใหญ่ ไอ้เรื่องการเหมาเนี่ยมันมีปัญหามากถึงขนาดที่ว่ามีอยู่ครั้งนึงเนี่ยเพื่อนผมที่อยู่ญี่ปุ่นน่ะโทรมาหาผม เพราะเหตุว่ามันมีการเดินขบวนกันในเนี่ยในกทมในหัวเมืองต่างๆเนี่ยแล้วมันมีการปะทะกันภาพข่าวที่ออกไปเนี่ยโอ้โหมันมันดูรุนแรงมาก จนเพื่อนผมที่ญี่ปุ่นโทรมาว่าเฮ้ยผมยังอยู่ดีอยู่ไหมเขานึกว่ามันเป็นโอ้โหแบบว่า มีการปะทะกันทั้งทั้งประเทศอะ แต่จริงไม่ใช่ผมบอกเฮ้ยผมอยู่ผมไม่รู้เรื่องเลยผมอยู่ที่บ้านแล้วมันผมอยู่ห่างออกมาจากจุดปะทะได้เยอะมากอันนี้มันเป็นลักษณะที่ผมเรียกว่าอาการภาวะเขาเรียกว่าเหมาไปเองว่ามันเป็นอย่างนั้นเหมาไปเองว่าเป็นอย่างนี้มันต่อเนื่องไปถึงเรื่องนี้ครับผมอยากจะพูดเรื่องนี้แล้วผมพูดมาหลายปีแล้วด้วยนะถ้าถ้าคนนึงที่ที่ติดตามผมมาเนี่ยหรือติดตาม Facebook ผมเนี่ยจะผมจะพูดเรื่องนี้ทุกปีเลยก็คือเรื่องการยุบพรรคมันเข้าลักษณะการเหมารวมมากๆวิธีคิดของการยุบพรรคเนี่ยทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับเพราะว่าไอ้การยุบพรรคเนี่ยถ้านะครับถ้าผู้บริหารพรรคเนี่ยทำผิดเนี่ยคนเดียวก็ตามนะครับยุบทั้งพรรคคำถามผมก็คือว่า มันเกี่ยวอะไรครับ คนที่ทำผิดก็ต้องรับผิดถูกไหมครับมันไปเกี่ยวกับพรรคได้ยังไงแต่กฎหมายบ้านเราเรื่องยุบพรรคเนี่ยมันโดนยุบพรรคอ่ะแม้ว่าจะเป็นผู้บริหารพรรคทำผิดคนเดียวนะซึ่งมันแปลกมากแล้วผมก็พูดเรื่องนี้มาผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีแล้วคุณลองคิดดูนะสมมติว่า มีผู้บริหารโรงพยาบาลทำผิดยักยอกเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดผิดกฎหมายเอาง่ายๆคำถามผมคือเอาถ้าคิดบนหลักการเดียวกันกับการยุบพรรคนะ โรงพยาบาลนั้นต้องถูกยุบไหมครับอ่ะโรงเรียนที่ผู้บริหารรับแป๊ะเจี๊ยสมมติอ่ะอ่ะผมผมก็ไม่รู้ว่ามันมีรับอ่ะนะ <laughs> แต่ถ้ารับล่ะสมมติอ่ะแล้วคุณต้องยุบโรงเรียนไหมคำถามคือแล้วสมมตินะกระทรวงศึกษาธิการหรือกระทรวงคมนาคมอ่ะจับได้ว่า รัฐมนตรีเนี่ยรับเงินหรือปลัดรับเงินผิดกฎหมายต้องยุบและต้องยุบกระทรวงไหมครับ อ่ะแล้วคำถามผมคืออ่ะแล้วสมมติว่าสมมติว่าจับได้ว่ารัฐบาลคอร์รัปชันอ่ะสักเรื่องนึงอ่ะคุณต้องยุบประเทศไหมครับ มันแปลกมากมันวิธีคิดที่มันผมว่ามันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะแล้วที่สำคัญกว่านั้นนะไอ้การยุบพรรคเนี่ย พรรคมันไม่ได้หมายถึงถึงแค่สสนะครับตามหลักประชาธิปไตยอ่ะพรรคอ่ะมันเป็นการรวมของเขาเรียกว่ารวมของประชาชนกลุ่มหนึ่งครับที่มันมีวิธีคิดเดียวกันมีเป้าหมายที่จะพัฒนาประเทศไปในทิศทางเดียวกัน คือมันไม่ใช่สสครับสสมันเป็นแค่ตัวแทนอ่ะ คุณจะไปยุบเจตจำนงของประชาชนได้ยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจแล้วมันประหลาดมาก ใครทำผิดเนี่ยผมว่ามันเป็นความผิดบุคคลครับมันไม่ใช่ความผิดขององค์กร เราจะไปเหมาอย่างเงี้ยผมว่ามันมันประหลาดมากอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะเป็นความคิดผมนะคนฟังอาจจะคิดว่า ก็ดีแล้วนะก็ก็แล้วแต่แต่พอถามผมอ่ะผมผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้มาตลอดแล้วผมคิดว่ามันไม่ดีครับแล้วมันไม่มีประโยชน์ คำถามผมคือทำไมไม่มีประโยชน์คุณยุบพรรคนี้เขาก็ไปตั้งพรรคใหม่เพราะมันไม่มีการ <laughs> มันไม่ใช่ว่าอ่ะคุณยุบพรรค A แล้วเขาจะไปตั้งพรรค B แล้วมันผิดกฎหมายมันก็ไม่ผิดครับเขาก็ไปตั้งพรรคใหม่ซึ่งเป็นความคิดเดิมอ่ะแล้วมันจะไปแก้ปัญหาอะไรได้ถ้าถามผมนะ ซึ่งผมคิดว่าการแก้ปัญหามันสำคัญกว่าอ่ะสมมุติว่าถ้าคุณ อ่ามีมีกรรมการบริหารพรรคสักพรรคนึงทำผิดอ่ะ คุณต้องไปแก้ปัญหาว่าไอ้การทำผิดนะคุณจะป้องกันมันได้ยังไงแต่เปล่าครับเขาไม่ได้ป้องกันครับเราใช้วิธียุบมันเลยอันนี้ผมว่าไม่ผมว่าไม่มีประโยชน์สุดท้ายนะมันมีเรื่องนึงที่ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ผมผมก็ไม่ค่อยเอ่อเรื่องศาลจะตัดสินยังไงนะผมก็ไม่ได้ ไม่ได้คัดค้านหรือว่าเห็นด้วยนะครับอันนี้เป็นสิทธิเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญจริงๆเรื่องการที่จะยุบพรรค เอ่อเรื่องการที่ตัดสินว่าพรรคก้าวไกลล้มล้างแต่คิดในหลักการเดียวกันผมก็งงอีกว่าเนี่ยจริงๆแล้วไอ้การไอ้การที่พรรคก้าวไกลทำผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้บริหารพรรคเพราะการกำหนดนโยบายการหาเสียงมันเป็นเรื่องของผู้บริหารพรรคไหมทำไมมันจะต้องยุบพรรคซึ่งมันมีสสอีกต้องหลายคนประชาชนอีกต้องหลายคนเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้เป็นคนคิดนโยบายนี้ถ้าสมมุติว่ามันผิดจริงแล้วมันล้มล้างจริงเนี่ย ก็เอาผู้บริหารพรรคนี้ออกไปสิครับ ใช่ไหมครับแล้วก็เลิกนโยบายนี้ห้ามมีนโยบายนี้จบไหมครับ นี่คือการแก้ปัญหามันไม่ใช่การยุบพรรคอ่ะคุณยุบพรรคเขาเขาไปตั้งพรรคใหม่เหมือนเดิมที่ผมบอกอ่ะ แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรครับมันก็เหมือนเดิมแล้วอ่ะสมมุติคุณทำอย่างนี้เนี่ยมันก็กลายว่าเดี๋ยวเขาไปตั้งพรรคใหม่แล้วเขาก็คิดนโยบายนี้เขาไปอีกคุณก็ยุบพรรคนี้อีกเหรอ ผมถ้าเป็นผมนะผมจะแก้ไขโดยการที่บอกว่าอ่ะคุณห้ามใช้นโยบายนี้นะแล้วผู้บริหารพรรคคนเนี้ย ทั้งชุดเนี่ยต้องลาออกจะตัดสิทธิ์อะไรเขานั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วแต่คุณแต่ว่าสิ่งที่มันควรเป็นควรเป็นอย่างนี้ไหมครับฝรั่งมันเรียกว่า fix มันต้อง fix มันครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ delete ครับ แต่ผมคิดว่าวิธีแก้ไขอะมันเป็นวิธีที่ ที่ดีกว่าแล้วต้องแก้ไขให้ตรงจุด ไม่ใช่เหมาหมดเลยครับ ไม่ใช่ว่าเหมากันไปแบบอ่ะไม่รู้แหละคุณผิดเหมามันไปทั้งองค์กรเหมาไปทั้งโรงเรียนเหมาไปทั้งโรงพยาบาลเหมาไปทั้งประเทศไทย ผมว่าไม่ work อ่ะผมว่าไม่ work แล้วมันไม่ดี อันเนี้ยผมควรคิดจริงๆนะอยากให้ลองคิดลอง ลองถกกับตัวเอง ไม่ต้องเถียงผมนะครับเพราะว่าผมคุณจะคิดยังไงผมยอมรับหมดนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของของคนฟังอ่ะ นะครับแต่ว่าอยากให้ลองคิดลองทบทวนดูนิดนึงถ้ายังคิดเหมือนเดิมก็คิดต่อไปไม่เป็นไรผมก็คิดของผมอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นข้อเสนอจากผมครับวิทูล ตั้งธนพงศ์กับ ดีไหมไทยแลนด์ครับ ขอบคุณมากครับ